คณะเดินทางของผู้ตรวจราชการอธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 เพื่อสานฝันสู่ความเป็นหนึ่งครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2558 ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ท่านสุวรรณา นิ่มพงศักดิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี พร้อมคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี และเจ้าหน้าที่ศาลได้ร่วมต้อนรับคณะเดินทางตรวจราชการของอธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 และคณะเพื่อสานฝันสู่ความเป็นหนึ่งครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2558 เพื่อเป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการของศาลยุติธรรมและหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมและคัดเลือกศาลยุติธรรมดีเด่นของศาลในภาค 7 ประจำปีงบประมาณ 2558 ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 27 พฤษภาคม 2558 โดยท่านวีรวิทย์สายสมบัติ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 และคณะเดินทางมาถึง ได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่จะเข้าห้องประชุม โดยมีท่านสุวรรณา นิ่มพงศักดิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ได้กล่าวต้อนรับ และแนะนำตัวคณะผู้พิพากษา และผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี พร้อมกับรับนโยบายหลักการทำงานในปี 2518 จากอธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 ด้วย และได้แจ้งหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินการปฏิบัติราชการของศาลยุติธรรม กำกับดูแล ติดตาม และรับฟังสภาพปัญหา รวมทั้งตรวจติดตามหน่วยงานต่างๆ การประเมินการปฏิบัติราชการของศาลยุติธรรม และหน่วยงานในสังกัด และคัดเลือกศาลยุติธรรมดีเด่นประจำปีงบประมาณ 2558 ของศาลในสังกัดภาค 7 ต่อไป